มาวันนี้ สไปซ์ไม่มีน้ำตาล แต่กินหมดแล้วนะ ผมเลยใส่น้ำเปล่า กับ Superman นะ มาวันนี้จะพูดเรื่องหนึ่งเลยจะเป็นประวัติความเป็นมาของ Superman สองก็คือจะ รีวิวหนัง Superman ฉบับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ สามก็ ข้อคิดที่ได้จาก Superman รวมไปถึงปรัชญาที่ผมอยากจะบอก เกี่ยวกับ Superman ว่าผู้สร้างต้องการทิ้งอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้ ของ Superman แล้วผมจะใส่อ่าอ่าคำวิจารณ์แล้วก็คอมเมนต์ของผมไปด้วยอ่าโอเค มามาเริ่มกันเลย ถ้าพูดถึงซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเราเนี่ยจะนึกถึงใคร ก็น่าจะเป็น Superman อยู่แล้ว ประวัติของเขาเนี่ยมียาวนานมากกว่าห้าสิบเอ้ยแปดสิบปีขออภัยแปดสิบปีเออตั้งแต่จักรวาล comic เอยแอนิเมชันเอย หนังภาพยนตร์เอย รวมไปถึงทั้งจักรวาล ดี ซี อย่างเงี้ย ประวัติของเขาเนี่ยยาวนาน แปดสิบ ปี แล้วผมก็จะพูดสั้นๆในจักรวาล comic ไปยังจักรวาลหนังปัจจุบัน ว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ประมาณนั้น เข้าใจง่ายๆไม่กี่นาที Superman คำว่า Superman เนี่ยไปโผล่ใน Action Comics ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยมีชายที่ชื่อว่าโจและเจอรี่เนี่ยเป็นผู้สร้างนะผู้เขียนนะนี่คือจุดเริ่มต้นของ Superman เลยนะ โดยที่ตัวละครเขาเนี่ยมีสัญลักษณ์คือชุดฟ้าแดง ตัวอักษรตรงกลางเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย ตัวตัว S เนี่ยตัวซูเปอร์เนี่ยอยู่ตรงกลางหน้าอกนะก็อย่างที่ใครเห็นกันใส่กางเกงในข้างนอกนะ มีตัว S อยู่บนอกนะแล้วก็ Superman เนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนแรกที่โผล่มาใน comic เป็นซูเปอร์ฮีโร่คนแรกแล้วก็เป็นหลังจากนั้นน่ะปี หนึ่งเก้าสามแปด ก็เป็นยุคทองของ comic ต่อมาเลย comic ก็ได้แพร่กระจายไปหลายฉบับเลย นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของจักรวาล ซูเปอร์ฮีโร่นะอ่ะต้นกำเนิดของคาเคนหรือคาเอลนะผมอ่านบอกออกเสียงผิดนี่ขออภัยนะคาเอลคาเคนนั่นแหละ อยู่บนดาวเขาเนี่ยเขาชื่อว่าคาเอลนะ แต่พอ เขาเนี่ยถูกส่ง มาไม่ถือไม่ถือว่า spoil นะเพราะว่าใครก็รู้เรื่องของ Superman กันหมดแล้วนะ เขาถูกส่งมาแล้วก็มีชาวไร่เนี่ยมาเก็บเขาไปเลี้ยง อืม แล้วก็ตั้งชื่อใหม่เขาว่าคลาร์กเคนอ่าชื่อเท่ปะแล้วเขาก็ อยู่ภายใต้แว่นตาของเขา ในชื่อในอ่า บริษัทสื่อ พิมพ์ที่เรียกว่า Daily Planet นะ นะ ในตัวหนังก็ยังเคารพ การตีพิมพ์อยู่นะก็คือหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยเออก็ยังมีพูดถึงโอ้ย ไม่ได้อยู่ในเวอร์ชันไม่ได้อยู่ในหัวข้อนี้นะแต่ว่าผมก็เอามาแทรกนะว่าในเวอร์ชันหนังเรื่องนี้นะ อ่ะ มาต่อด้วย Superman นะเวอร์ชั่นเข้าจอเงินเป็นครั้งแรกนะปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนู่นน่ะหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนี่ใครเกิดแล้วพิมพ์มาด้วยนะหนึ่งเก้าเจ็ดแปดเป็น Superman ของเวอร์ชันคริสโตเฟอร์นะ อ่าตอนนี้เขาได้อ่าเสียชีวิตไปแล้วนะก็จะเป็นคนที่บางคนอาจจะเลื่อน feed และเจอแบบ อ่าเขาเป็นทั้งซูเปอร์ฮีโร่ทั้งในจอและนอกจอนะที่เขาจะนั่งรถวีลแชร์เออคนนั้นแหละอ่าใครที่เคยเห็นนะ เออ ถือว่าสร้างปรากฏการณ์หนังซูเปอร์ฮีโร่รุ่นต่อมาเลยนะเนี่ย Superman ของเวอร์ชันคริสโตเฟอร์เนี่ยมีถึงสี่ภาคด้วยกันนะ ฉายตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดไปจนถึงหนึ่งเก้าแปดเจ็ดก็ประมาณอ่า อ่า เก้าปะเก้าปีอ่ะ เก้าปีเลยนะสี่ภาคนี้ทีมของหนังเนี่ยจะเน้นไปที่ความดีศีลธรรม แล้วก็การเสียสละนะตัวทีมของหนังนะเป็นเวอร์ชันคลาสสิกนะใครที่แบบ เอออยากลองไปหาดูก็ไปหาดูนะแต่ภาพมันจะเก่าๆหน่อยเพราะว่า เออปีพันเก้าร้อยเจ็ดอ่ะปีเจ็ดสิบอ่ะเออต่อมา Superman Return Superman Return เนี่ยหายในเวอร์ชั่นโลกความจริงอ่ะโลกเราเนี่ยเนี่ยผมเนี่ย หายไปจาก Superman เวอร์ชั่นแรกถึงยี่สิบปีนะคือ Superman Return เนี่ยอยู่ในปีสองพันหกนะ แล้วก็ภาคสุดท้ายของ Superman เวอร์ชันเก่าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเก้าแปดเจ็ดก็ค่อนข้างที่จะ ยี่สิบปีอะ เกือบยี่สิบปี ก็ว่าได้ หนังเวอร์ชันนี้เป็นหนังที่สืบทอดจิตวิญญาณของ Superman ภาคก่อน Superman Return เนี่ยสานต่อจิตวิญญาณโดยทีมของหนังก็ยังเป็นทีมเดิม ตัวหนังเนี่ยจะบอกเล่าว่าเนี่ย ห้าปีผ่านไปเนี่ยหลังจากที่ Superman หายไปพอ Superman กลับมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ตัวหนังก็จะเป็นประมาณนี้ ฉากเด็ดๆเลยนะในหนังอ่ะ ผมว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นนะ ถึงใครที่ยังไม่ได้ถึงใครอาจจะยังไม่ได้ดูจะเป็นกระสุนน่ะที่เข้าใส่ดวงตาแล้วกระสุนกระเด็นออกมา เออฉาก slow motion นั่นแหละที่กระสุนมันเข้ามาแล้วผมอาจจะแตะวิดีโอไว้นะแต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ เนื้อเรื่อง กลับไม่ถูกใจใครหลายๆคน จนทำให้ รู้สึกว่าไม่ใช่รู้สึกมันเกิดขึ้นจริงจึงทำให้หนังเรื่องนี้ไม่ประประสบผลสำเร็จทางด้านรายได้สักเท่าไหร่ อืม Superman Return ในปี สองพันหก นะ ต่อมาเวอร์ชันต่อไป เป็นการ reboot ใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช้ชื่อ Superman แล้ว เสด็จพ่อแซ็ก สไนเดอร์ของใครหลายๆคนนะ ก็ใครที่ชอบแซ็ก สไนเดอร์นะ ก็คงตั้งหน้าตั้งตารอนะ หนังโทนแบบว่าจริงจัง dark dark ชื่อของผู้ชายคนนี้มาแน่นอนแซ็ก สไนเดอร์ Man of Steel ครับ ปี สองพันสิบสาม จุดเริ่มต้นของจักรวาล ดี ซี อี ยู นะ จักรวาล ดี ซี นั่นแหละ Warner Brothers ตัดสินใจบูตใหม่หมดเลย เปลี่ยนชื่อนะ ไม่เอาแล้วชื่อ Superman นะ เอาเป็น Man of Steel นำแสดงโดย ดาราหนุ่มสุดฮอตนะ เฮนรี่คาวิลเสียใจ เสียดายเหมือนกันที่เขาไม่ได้รับบท Superman ต่อไปนะ ก็ นั่นแหละก็ใครอยากรู้ประวัติเพิ่มเติมก็ไป search ได้นะทำไมเขาไม่รับไม่อะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวมันจะหลุดธีม Superman ต่อนะมีคนขับรถมา แป๊บนึง เลียวๆอย่างนี้แหละ เอออ่ะเขาไปละ เขาแวะไหมไม่แวะอ่ะโอเคต่อจักรวาล ดี ซี เนี่ยก็มี Superman เป็นตัวเปิดหัวหัวเรื่องของจักรวาล ต่อมาก็จะมีเรื่องแบทแมนเอ่ยแบทวีซุปเอ่ย อ่า League of Legends เอ่ย ต่างๆนานาว่ากันไปอควาแมนเนี่ยคือ Man of Steel จะเปิดจักรวาล ดี ซี ทั้งหมด อ่าตั้งแต่ สองพันสิบหก ไปจนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเห็นหน้า Superman เวอร์ชันเฮนรี่คาวิลเนี่ยอยู่บ่อยครั้ง ไม่ใช่บ่อยครั้ง ทุกครั้งที่มี Superman ก็คือเฮนรี่คาวิลนั่นแหละ เก็บความรู้นะอ่า หนัง Justice League ของแซ็กชไนแซ็กชไนเดอร์ เวอร์ชันโรงปี สองพันสิบเจ็ด ถูกวิจารณ์อย่างหนัก แต่กลับได้คำชื่นชม ในเวอร์ชัน uncut ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนัง สี่ ชั่วโมง กับหนัง สอง ชั่วโมง ต่างกันลิบลับ เนื้อหารายละเอียดถูกตัดทอนไป กลายเป็นว่าหนังเรื่องเดียวกันเนี่ย detail ที่หายไป กับลดคุณค่าของหนังซะงั้น หนัง สี่ ชั่วโมง แต่มันไม่มีหรอกหนัง สี่ ชั่วโมง มันมีแต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ทำกัน อาจจะเป็นภาคหนึ่งภาคสองอะไรอย่างนี้ หนัง สี่ ชั่วโมง แต่ สักอ่า Justice League Uncut เนี่ย นั่นแหละ ประสบความสำเร็จ และก็เขาเรียกว่าเป็น อ่า Superman ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเวอร์ชันเฮนรี่คาวิลนะ ในเรื่องอ่า Justice League Uncut ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า โอเค แล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะ ก็ยังมีเรื่อง Lois and Clark หรอ อ๋อ Lois and Clark The New Adventure of Superman นะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะ เป็นซีรีส์ที่เน้นความโรแมนติก อ่า อันนี้จะพูดถึง จะพูดถึง อ่า ลูอิสและคลาร์ก อ่า ในเวอร์ชันคน Small Village นะ ก็คือบ้านเล็กๆนะ เล่าเรื่องชีวิตของคลาร์กเคนก่อนเป็น Superman ยาวถึง สิบ ซีซั่น ในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด มา มาถึงเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า นะ ถามว่ามีการเปรียบเทียบไหม มีแน่นอนครับ อ่ะ แต่ขอเล่าก่อน Superman Legacy จักรวาลใหม่ ดี ซี ยู หลังจากที่ยุติ ดี อี ซี ยู เอ้ย ดี ซี อี ยู ขออภัย ดี ซี อี ยู ทาง ดี ซี Studio เนี่ยก็ได้ให้เจมส์กันส์เนี่ยดูแลทางด้านของ ดี ซี ยู นะ ดี ซี ยู ย่อมาจาก ดี ซี Universe ก็คือสร้างจักรวาลใหม่ของ ดี ซี ไปทั้งหมดเลยนะ ยุบเลย ดี ซี อี ยู เนี่ยตั้งแต่ Justice League อะไรเงี้ย ไปเลยนะ กลายเป็น Justice อ่ากลายเป็น ดี ซี เนี่ยในเวอร์ชันของเจมส์กันละ โดยหนังอ่า Legacy เนี่ยจะเปิดจักรวาลต่างๆนะ ต่างๆอาจจะมี ใครคนใหม่ก็ต้องรอติดตาม อาจจะเป็นแฟลชคนใหม่อควาแมนคนใหม่ หรืออาจจะใช้หน้าเก่าทั้งหมดเลย ต้องรอดูนะ ต้องรอดู แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนักแสดงนำเนี่ยชื่อว่าเดวิดนะ ตอนแรกนะผมคิดว่า เขาเนี่ยจะไม่เข้ากับ character ของ Superman เท่าไหร่ เพราะ ผมว่ามีความ หน้าเขามีความ ละตินหน่อยๆนะ ละตินหน่อยๆ แต่เดี๋ยวผมก็จะพูดในส่วนของรีวิวหนังนะ อันนี้ขอขอโทษที่เอามาแทรกนะ หน่อยๆนะมีความละตินหน่อยๆอ่าอ่าโอเคโอเคเอาใหม่ใหม่ ก็ในตัวของหนังเนี่ยจะมีโทนอ่อนโยน มีความหวัง และก็ยังทรงพลังตาม comic ยุคใหม่นะอ่ายุคเก่ามันว่าไงนะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนแป๊บ นี่เลียวๆนะ อาจจะไม่ตัดนะ ยุคเก่าเนี่ยมันว่า Superman เนี่ย concept จะไปทาง อ๋อ ความดีศีลธรรม การเสียสละอย่างชัดเจนนะ ความดีศีลธรรมและก็การเสียสละ แต่เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยจะกลายเป็นว่าทรงพลังอ่อนโยน และก็ความหวังนะ ฉายตั้งแต่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะ คลิปนี้ออกไปน่าจะเกินแล้วแหละ น่าจะ สิบสาม แล้วแหละ นะ ใครที่อยากดูก็ไปดูกันได้นะ รับรอง แต่ผมดูพากย์ไทยนะ แล้วเดี๋ยวจะวิจารณ์กันว่ามันเป็นยังไงอะ อ่ะตัวหนัง Superman Legacy สองพันยี่สิบห้า เวอร์ชันเจมส์กันเนี่ย เปิดเรื่องมาได้โอเคเลยนะ กลิ่นอายของเจมส์กันชัดเจนมาก ต่างจากแซ็กชไนเดอร์ คนละทางอะ แซ็กชไนเดอร์เลี้ยวซ้าย เจมส์กันเลี้ยวขวา ตัวหนังเนี่ยมีการเล่าเรื่อง อันนี้อาจจะมี spoil เล็กน้อยนะ แต่ผมไม่ได้พูดรายละเอียดลึกขนาดนั้น เพื่ออรรถรสนะ เพราะว่าหนังมันกำลังใหม่มันได้ไม่ได้ฉายมานานแล้วนะ ตัวเรื่องเนี่ยเดินไปอย่างแบบว่ามีทิศทางนะ มีเป้าหมาย เป็นการเปิดจักรวาลที่โอเคเลยนะ ถ้าให้เลือกระหว่างเจมส์กัน กับแซ็กชไนเดอร์ ผมให้คะแนนเจมส์กันนะ ถึงผมจะเป็นแฟนหนัง dark dark อะ แต่ผมรู้สึกว่าการเปิดจักรวาลเนี่ยโอเคนะ เข้าท่าอยู่นะ มีการเล่าไปถึง universe อะ จักรวาลอะ ตัวร้ายอย่าง อ่ะพูดถึง Superman ก่อน ตัว Superman เนี่ยเดวิดเนี่ย ถ้าใครที่ไปดูหนังอะ จะมีบางมุม มุมกล้องของเจมส์กันที่รู้สึกว่า เท่ระเบิด เอ้ยมัน จริงๆอะ Superman เวอร์ชั่นแรกกับคลาร์กเคนเนี่ยผมรู้สึกว่าเท่แล้วนะ แต่ด้วย มุมกล้องบางมุมแล้วก็ฉากบางฉากมัน รู้สึกว่า เอ้ยเดวิดนี่เขาก็ไม่ธรรมดานะ เท่ระเบิดเหมือนกันถึงจะผมจะเคยเคยบอกไว้แล้วว่าเขามีความละตินอยู่เพราะว่าอ่ะ Superman เนี่ยคือ คือเป็นคนที่บ่งบอกถึง สัญลักษณ์อเมริกาใช่ไหม อเมริกา อืมแล้วคนอเมริกาควรหน้าตาแบบไหนก็นี่แหละคนหน้าตาผสมแหละเพราะอเมริกาแท้แท้มันไม่มีหรอกตอนนี้มันผสมหมดแล้วอเมริกา เท่ เท่ระเบิดบางมุมอ่ะใครที่ไปดูอ่ะ เท่จริงบางมุมนะ แล้วก็การแสดงโอเคผ่าน แต่มันขัดใจตรงเสียงพากย์นี่แหละ <laughs> โอ้ย แวะเสียงพากย์ตลอดเลยเดี๋ยวยังไม่ได้พูดถึง part เสียงพากย์พูดถึงหนังก่อน เนื้อเรื่องดำเนินไปถึงว่าการมีอยู่การเกิดขึ้นของ การว่าเอ้ยทำไม Superman ถึงมายังโลก ใครส่ง Superman มา Superman ในวันที่โตขึ้นเนี่ยจุดเป้าหมายของเขาจริงๆคืออะไร เออ เนี่ยเรื่องเล่าประมาณนี้ แล้วก็มีตัวละครสำคัญนะอันนี้ใครน่าจะรู้แล้วเนาะ มีพวกซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆมาแจม โอเคสนุก โอเค คะแนนที่ผมจะให้นะเจ็ด เจ็ดเต็มสิบ สนุก ก็อย่างที่บอกชอบของเจมส์กันมากกว่า ของแซ็กชไนเดอร์ เป็นการเปิดจักรวาล ดี ซี ที่ถ้าให้เทียบ Man of Steel กับ Superman Legacy นะผมให้ Superman Legacy โอเคกว่า Man of Steel ของ แซ็กชไนเดอร์ ที่ต้องเปรียบเทียบสองอันนี้เพราะว่าหนัง Superman มีไม่เยอะครับต้องเปรียบเทียบแบบนี้แหละ เพราะคุณคือจุดกำเนิดของ Superman เหมือนกัน ผมขอไม่พูดถึงเวอร์ชันนู้นเลยนะ เก่าเพราะผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันยอมรับตรงๆ มาต่อที่เนื้อเรื่องดำเนินรายการแบบว่า ไปเรื่อยๆ สนุก มีความเร้าใจ dynamic ของหนังตรงตามคอนเซปต์ครับ ขึ้นลง dynamic ของหนังนะ tempo นี่โอเคเลย ดูดีสนุกดูเพลิน รู้สึกว่าหนังมันเร็วไปด้วยซ้ำตอนจบ อืมนะถ้ารู้สึกว่าหนังเร็วไปแปลว่าอะไรครับ มันสนุก โอเค มันค่อนข้างสนุกละให้เจ็ดเต็มสิบนะ อย่างที่บอกเจ็ดเต็มสิบ ผมก็พูดเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เพราะว่าผมไม่ได้เขียนสคริปต์นะ ต้องขออภัยด้วย ถ้าการรีวิวของผมขัดข้องหรือว่าดูพูดวกไปวนมาก็บอกได้นะ ผมจะได้ไปเขียนสคริปต์ ผมเขียนสคริปต์แค่ นั่นน่ะบทนำอ่ะที่เรื่องประวัติ Superman แค่นั้นเลย กลิ่นอายของเจมส์กันชัดเจน เช่นจะมีตัวละครหนึ่งนะ ที่มันมีลูกกลมๆอ่ะ ฉากนั้นอ่ะ ผมคิดถึงอะไรรู้ไหม ลูกกลมๆอ่ะ ไอ้พ่อของสตาร์ลอร์ดในกาแล็กซี่อ่ะไอ้ Guardians of Galaxy อ่ะฉากนั้นเลย ที่มันมีไอ้แหลมไอ้หนามแหลมๆบนหัวแล้วก็เป่า ผิวปากแล้วมันก็นั่นน่ะนั่นน่ะฉากนั้นฉากมันจะมีฉากนึงอ่ะฉากนั้นผมคิดถึงฉากนั้นเลย ลายเซ็นของเจมส์กันชัดเจนมาก ซูเปอร์ฮีโร่กรีนแลนอันนี้เออน่าจะรู้แล้วแหละมีกรีนแลนเทิร์นนะ กรีนแลนเทิร์นก็เอาน้องเจมส์กันมาแสดงน้องหรือพี่นี่แหละเป็น brother ไม่รู้ไม่รู้ว่าพี่หรือน้องนะ น่าจะน้อง มาแสดงด้วยก็ โอเค ถือว่าเปิดจักรวาล Superman ดี ซี ยู ได้ โอเค ไม่แย่ไม่ผิดหวัง แต่ก็ไม่ได้ hype ขนาดนั้นนะ ไม่ได้ hype แบบ Marvel Avenger อะไรเงี้ย Marvel Avenger นี่โคตร hype เลยนะ ประมาณนี้นะ รีวิวประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมันจะเป็น spoil ไปซะหมดนะเจ็ดเต็มสิบมาเสียงพากย์
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉัน ฉัน ฉันกลัวเป็น ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
อ่ะอันนี้อาจจะมีคนมาวิจารณ์เยอะแยะมากมายนะ เสียงพากย์ไทย ผมนะดูเวอร์ชันพากย์ไทยนะ เพราะว่าต้องเกริ่นว่า คนดูพากย์ไทยเนี่ยมีหลายเหตุผลนะที่ต้องดูพากย์ไทยหนึ่งเลย อาจจะเป็นเรื่องภาษา ที่ ไม่สามารถ ฟังภาษาอังกฤษได้ทั้งหมดก็เลยต้องดูพากย์ไทย สองเลย คนที่อ่านช้านะ แล้วก็บางทีดู ไม่คือต้องเพ่งสมาธิไปที่ซับอย่างเดียวเงี้ยมันก็ไม่ใช่ สามเลย อันนี้ตัวผมเองเลยนะ ก็คืออยากที่จะ โฟกัสกับภาพ ให้ได้มากที่สุด ตัดปัญหาตัดปัจจัยอื่นออกไปก็คือการอ่านซับมองซับไตเติลข้างล่าง คือมันจะได้อรรถรสของการดูหนังนะ ผมคิดอย่างนี้นะ ซึ่งพากย์ไทยดีๆมีเยอะมาก มีเยอะจริงๆ ผมนับถือ ผมขอบคุณ แต่นี่ก็รู้สึกว่าคนวิจารณ์กันเยอะ แล้วก็เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะวิจารณ์ทางลบ เพราะว่าคนอื่นให้ลบนะ เราวิจารณ์ทางลบเพราะว่าเรารู้สึกจริงๆ ว่ามันไม่ค่อยโอเค มีบางฉากบางตอนที่พูดแล้วผมไม่เข้าใจ พูดไปผมมันพูดอะไรวะ มองหน้าไปกับแฟนเนาะ มองหน้าแฟน แล้วก็ต้องขอโทษด้วยอาจจะบูลลี่นะ ขำอ่ะ คือมันฟังไม่รู้เรื่องจริงๆ อาจจะเป็นเสียงเขาจริงๆ พูดอย่างนั้นก็ได้ แต่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ที่ผมตามดูนะ นักพากย์มืออาชีพอ่ะ เขาไม่ออกมาวิจารณ์เลยนะ หรือมันจะมีอะไรอินไซต์หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ นักพากย์มืออาชีพอ่ะ เขาไม่ออกมาวิจารณ์เลยนะ เขามีแต่ถ่ายรูปให้กำลังใจนะ อาจจะเป็นการให้กำลังใจนะ แล้วก็มีบางเพจเนี่ยพูดแรงมากนะ พูดแบบว่า ผมไม่ต้องการมาดูความพยายามของใครครับ ผมต้องการมาเสพหนังอะไรเงี้ย พูดแรงแต่ก็เอาจริงๆก็จริงส่วนหนึ่งนะ แต่ แต่เดี๋ยวก่อน มันจะมีบางฉากที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เอ้ย ดีขึ้นเว้ย จะมีบางฉากนะ เอ้ย ดีขึ้น เสียงโอเคเลยนะ ฉากเนี้ย แล้วก็จะมีบางฉากที่ต้องการการสื่ออารมณ์ แต่ว่าแม่งพูดไม่ <coughs> ขอไทย พูดคำหยาบนะ พูดไม่เข้าใจอ่ะ ผมฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ฉากที่สื่ออารมณ์แต่ว่าไม่สามารถสื่อเป็นคำพูดได้ คือมันขัดกันมาก มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า สี่เต็มสิบ สำหรับการพากย์ตัว Superman เอง ผมให้ได้เท่านี้จริงๆ ต้องขออภัยจริงๆ อยากให้เยอะกว่านี้นะ เป็นกำลังใจให้ แต่ก็ให้ได้เท่านี้จริง เพราะว่าผมฟังไม่รู้เรื่อง หรือว่าฉากที่มันสะอึกสะอื้น ฉากที่เน้นความจริงจังเนี่ย ผมกลับฟังไม่รู้เรื่อง ก็โอ้ยเนาะ ดราม่ากันนู่นนี่นั่น ไม่ได้จะซ้ำเติมนักพากย์หรือว่าอะไรนะครับ แต่ก็ผมวิจารณ์แบบตรงไปตรงมา ไม่ได้ว่าคุณแย่คุณอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันแค่แบบเนื้อหาของมันที่ผมดูผมฟังไม่รู้เรื่อง แล้วก็แค่บางคำนะ ไม่ใช่ทั้งเรื่องนะ แค่บางครั้งที่ต้องการสื่ออารมณ์ ฉากดราม่าเอ่ย ฉากที่ต้องการสื่ออารมณ์เอ่ย จะมีบางฉากที่ โอ้โห ขัดใจฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็โอเคครับ นักพากย์คนอื่นโอเคหมดเลย ผมฟังรู้เรื่องหมด ก็ประมาณนี้นะ อ้อ ลืมเรื่องสุดท้าย ปรัชญาที่ผู้สร้างเนี่ย ผมตีความไว้เนี่ยว่าเขาทิ้ง Superman ไว้เนี่ย เขาทำให้เรานึกถึงอะไรบ้างนะ Superman เนี่ย คือชาวคริปโตไนท์จากต่างดาวเอเลี่ยนนั่นแหละ เขาเนี่ยมา อพยพมาที่โลกอยู่ที่โลกเขาเนี่ย มีการอยากใช้ชีวิตให้เหมือนมนุษย์ ก็คือความเป็นมนุษย์ใน Superman นั่นเองซึ่งเขาไม่ได้เป็นมนุษย์หรอก เขามีความอยากเป็นมนุษย์ก็เหมือนสัตว์สังคมที่อยากเป็นมนุษย์นะ แล้วก็หน้าที่ของเขาคือไม่มีใครแทนได้ ต่อให้เขาจะไม่อยากทำ หรือต่อให้เขาจะมีอารมณ์แย่แค่ไหนเนี่ยเขาก็ต้องทำนะ ก็สะท้อนถึงกับทุกคนบนโลกนี้แหละที่ ที่มีหน้าที่ของตัวเองแม้ว่าในวันที่เราไม่อยากทำ แต่ว่ามันต้องเป็นเรา ถึงมันจะมีคำพูดที่ว่าเราไม่อยู่คนอื่นก็ต้องมาแทนอยู่ดี ซึ่งมันก็จริงส่วนหนึ่งแต่หน้าที่ของเราเราต้องจัดการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคือมนุษย์เราไม่ใช่ Superman ในวันที่เหนื่อยล้าคุณพัก อะไรประมาณนี้ เนาะ อ่ะประมาณนี้โอ้พูดดราม่าไม่เก่งหรอกนะแต่ผมชอบคิดชอบวิเคราะห์ อันนี้แล้วกันนะเป็น Superman พักไม่ได้หรอกเราต้องช่วยคนนะไม่ว่าคนที่คุณจะชอบจะเกลียด คุณต้องช่วยคนทั้งโลกไว้นะ Superman แบกทั้งโลกไว้ นี่แหละ ความนึกคิดเสียสละฮีโร่ feel good ผมว่าผู้สร้างอยากจะสื่อ ออกมาในลักษณะนั้นนะอ่ะโอเคคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะ ยุงก็จะกัดผมตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ ลาไปก่อนครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ มาดูกันด้วยนะ ถ้าหลังๆผมขี้เกียจพิมพ์บอกได้นะเพราะว่า ตอนนี้ก็ขี้เกียจอยู่ หรืออยากให้เปลี่ยนมุมก็บอกได้นะ